สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ครับผมมาพบกับอู๋นำไชยคลิปที่ 2 ครับ ตามกันต่อครับผม แนวทางตัวเลขเป็นเลขวิ่งล่างเด้อครับ แม่ FC จากสงขลามาแล้วครับผม งวดที่ผ่านมาเพิ่นเข้า 7 ล่างหลักหน่วยตรงๆ ครับ เลขออก 07 งวดนี้มาแล้ว 2 ตัวเหมือนเดิม นี่แหละครับ เดี๋ยวคลิป 3 จะเป็นเลขวิ่งล่างพ่อน้องพีเม็ดเดียวคือกัน เอาฝากติดตาม ตามต่อไปครับผม เลขวิ่งทยอยมาเยอะๆ แล้วครับผม มื้ออื่นน่าจะเป็นของอาจารย์ลับแลครับผม บ่แน่ครับ รอเลขดับเซินหลงบาดนี้ครับท่านผู้ชม จะมาในรูปแบบใด ต้องรอลุ้นกันแหละครับ ตามต่องวดด่วนๆ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ เป็นเพียงแนวทางตัวเลขนะครับ นำมาแบ่งปันให้ทุกท่าน ช่วงนี้ก็อบเอาครับผม แดดบ่ทันออกเลยเด้อครับ ออกแบบแป๊บเดียว แล้วก็ครึ้มมา แต่ว่าเป็นเหมือนหมอกครับท่านผู้ชม หมอกแต่ว่าฮ้อน น่าจะเป็นฝุ่นมากกว่าครับ เป็นมัวๆ ไหมครับท่านผู้ชม ผมก็ยังบ่รู้คือกัน มีมื้อนี้แหละครับที่เห็นแล้วแบบ เฮ้ย มันคือมัวคักแท้ แบบเหมือนถ่ายรูปแบบบ่เซ็ตกล้องนี่ไหมครับท่านผู้ชม แท้ๆ บ่แม่น เป็นหยังกันแน่เนาะ บ่ฝุ่นกับหมอก ควัน PM ฝุ่น PM นี่แหละ หลายขนาดครับท่านผู้ชม ขนาดบ่มีผู้ใดเผานา จุดนา บ่มีผู้ใดเฮ็ด เพราะว่าเขาเจ้าสั่งห้าม ยังมีควันมีฝุ่นนะ บ่รู้ว่ามาจากไส นี่แหละครับท่านผู้ชม อิหยังก็เฮาบ่รู้ ก็ต้องรอเบิ่งข่าวอีกทีหนึ่ง เอา คลิปนี้ผมก็ต้องขอบคุณ FC จากสงขลาครับ ที่นำข้อมูลตัวเลขวิ่งล่าง 2 ตัวมาแบ่งปันให้ FC ทางช่องทุกท่านครับ ก็ขอให้โชคๆ หมานๆ นำกัน ในงวดวันที่ 1 มีนาคม 2569 นี่ นี่แหละครับ อบเอามากครับผมวันนี้ วันที่ 22 กุมภานี่ ฮ้อนคักๆ เอาก็เอา <laughs> เป็นไงกันแน่นอครับผม ทางบ้าน FC อยู่ดีกันสำบายบ่ครับ บรรยากาศทางบุญ อบเอากันแน่บ่ แต่ว่าผักบุ้งอยู่หนองนี่ยังเขียวเหมือนเดิมเลยครับ เขียวชอุ่ม สุดยอดเลย แห้งแล้งขนาดครับผม เข้าสู่หน้าแล้งแล้ว หน้านี่แหละครับผม อีปูมันมัน คันมีขวย เดี๋ยวต้องรอ ไปเบิ่งเรื่อยๆ ช่วงนี้แมงมันก็แซ่บ แมงไอ้ก็จีซอน ช่วงนี้เยอะ เขาจะออกมาขาย ขายให้แม่ใหญ่มื้อเช้าซื้อจักบาทก็บ่รู้ครับ ได้หลายอยู่ครับ แมงจีซอน พ่อใหญ่ก็ไปไต่เรื่อย แต่ก็บ่ค่อยได้หลายปานใด มันบ่ค่อยมีหม่อง คันมีหม่องมันนี่ได้หลายแน่นอน เพิ่นมีเครื่องมือเตรียมพร้อมเรียบร้อย ขนาดเป็นหม่องที่แบบบ่ค่อยจะมีจีซอนเด้อครับ เพิ่นไปเอา ยังได้พอได้ทอดกินอยู่ครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ เอาตามกันคลิป 2 ครับผม เดี๋ยวมีงวดเก่าและงวดใหม่ เทียบให้ FC ทางช่องไปด้วยครับ ก็เทียบไปเบิ่งนำกันเรื่อยๆครับท่านผู้ชม หลากหลายเซียน หลากหลายสำนักครับ เขาเลขมาคัดสรรมาอย่างดี ตอนนี้ก็เวลา 10 โมงครับผม คลิป 3 ก็สิแล้ว 11 นี่แหละครับ ลงก็สิบ่เกินเที่ยงนี่ สามคลิปโหลดพร้อมกันลงรวดเดียวไปเลย ให้ FC กระจายไปเบิ่งตัวเลขนำกัน นี่แหละครับ ทีแรกผมก็ลงเว้นระยะชั่วโมงหนึ่งคลิปหนึ่ง ชั่วโมงหนึ่งคลิปหนึ่ง มันก็มีค่าส่ำเก่า ลงไปพร้อมๆกันเลย FC อยากเบิ่งตัวเลขท่านใดก็มีเวลาได้เบิ่ง เพราะว่าคลิปแต่ละคลิปมันบ่ถึงชั่วโมงอยู่แล้ว มันฮอดแค่ 8 ถึง 10 เบิ่งจบก็จัดอีกคลิปหนึ่งก็ได้ ประมาณนี้ครับ บ่ได้รอช้าไปเลย จัดไปเลยครับท่านผู้ชม ผมเริ่มใช้สูตรแบบเจ้าของแล้ว แบบเอาแบบตามใจเจ้าของ ลงแบบให้ FC แบบว่ายังบ่ได้รอนานประมาณนี้ครับ ถ้าลงช้าก็คือลงให้มันรวดเร็วไปเลย ถึงจะช้าแต่ว่าลงรวดไปประมาณนี้ อันนี้ผมใช้ความคิดที่ผมแบบเบิ่งคลิปใน YouTube ผมติดตามแต่ละช่อง ผมก็เบิ่ง ผมก็รอคือกันว่าอยากเบิ่ง EP ต่อไปจั่งซี้เนาะครับ คือนานมาแท้ ผมก็เข้าใจความรู้สึกของคนเบิ่งแล้ว ผมก็เลยปรับมาใช้ จะลง ลง ลงไปเลย ถ้าบ่มีก็คือบอกว่ามื้ออื่นประมาณนี้ครับผม เอามาเบิ่งงวดที่ผ่านมานำกันครับ สำหรับ FC จากสงขลาครับผม FC สงขลาวิ่งล่างครับผม นี่ครับ วิ่งล่าง 6 กับ 7 เข้า 7 หลักหน่วยล่างตรงๆ เลขออก 07 ล่างครับผม นี่คืองวดเก่าจาก FC สงขลา นี่แหละครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับผม เป็นเพียงแนวทางเด้อครับผม นำมาแบ่งปันให้ทุกท่าน คิดวิเคราะห์แยกแยะไปนำกันเรื่อยๆครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ ตัวเลขมันก็มีเข้ามีหลุดแหละครับผม ก็รอลุ้นไปนำกันเรื่อยๆ เพื่อมันหมานมันปังนะครับ ตามต่อครับผม FC สงขลาครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับผม มื้อนี้มืดครึ้มแน่ บรรยากาศมีแต่ฝุ่น เอามาเบิ่งงวดใหม่ครับท่านผู้ชม งวดใหม่ล่าสุดครับ FC สงขลาครับ งวดไหนครับผม วิ่งล่างวันที่ 1 มีนา 69 ครับผม เดือนที่ 3 4 กับ 2 ครับผม เลยจับคู่ 42 24 ไปเลย นี่นะครับ แคปหน้าจอได้เลยครับท่านผู้ชม สำหรับแนวทางตัวเลข FC จากสงขลามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว FC ทางช่องแคปหน้าจอไปเบิ่งเป็นเพียงแนวทางได้เลยครับท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมานี่ครับ วงไว้ 7 เลขออก 07 ตรงๆ งวดเก่าครับผม นี่นะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับผม เป็นเพียงแนวทางครับ ให้ทุกท่านได้เบิ่งไปนำกันเรื่อยๆ นี่ครับ เป็นฝุ่นเป็นหมอกไหมครับท่านผู้ชม <laughs> ปกติกล้องผมถ่ายมันจะสดใสไปเลย พุ้น FC ต้องเบิ่งไกลๆ มันสิเป็นออกขาวๆ ลางๆ จักหน่อย อยู่ระหว่างกึ่งกลาง อยู่กลางต้นไม้ไปเลย มันจั่งเบิ่งชัด ถ้าเบิ่งต้นไม้มันก็เขียวปกติ แต่เบิ่งกลางๆ ซั่น ก็แบบถ้าอยู่สภาพจริงๆ เป็นแบบคือยังควันนี่แหละครับ รอบตัวเฮา โอ้ สุดยอดเลยบรรยากาศ แต่ว่า เอา ฮ้อนแบบคือยังเฮาอยู่เตาอบนี่ครับ ลางเทื่อคันบ่มีลมนี่ เอามาเบิ่งตัวเลขนำกัน ก่อนสิไปคลิป 3 ครับผม รวดเร็วทันใจครับ แคปหน้าจอได้เลยครับผม สิไปช้าตอนระหว่างโหลดคลิป ผมโหลดสามคลิปรวด ผมจะเอาไว้ ผมจะบ่เล่น จะไปหาเฮ็ดหยังถ่า เผลอแป๊บเดียวแล้วเลยครับ สามคลิปลงแม่ง ลงแบบรวดเดียวไปเลย นี่แหละครับ เดี๋ยวผมจะไปจบคลิปนี้สิไปเฮ็ดหน้าปกไว้ นี่นะครับ หน้าปกของ FC สงขลา นี่แหละครับ แล้วก็พ่อนนทบุรีกับพ่อบางพลี ส่วนเพิ่นมาใหม่ บ่แม่นมาใหม่ดอกครับ เคยให้แล้ว เป็นพ่อน้องพี กลับมาอีกครั้ง กลับมาอีกครั้ง เพิ่นก็ให้เลขล่างเม็ดเดียว เดี๋ยวต้องรอลุ้นว่าเป็นตัวใด ขอบคุณแม่ FC จากสงขลาด้วยครับ ท้ายคลิปนี้ที่นำข้อมูลตัวเลขมาแบ่งปัน อวยพรให้ทุกท่านให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ